สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยอีกเนาะค่ะ เป็นวันศุกร์ที่ 10 ลาวพัฒนาออกมื้อแลงนี้เด้อค่ะพี่น้อง เอฟซีทุกท่านเนาะ ถ้าผ่านเข้ามาเห็น โค้งสุดท้าย 5 เซียนดังเด้อค่ะ มื้อนี้เจ๊ตาเอามาวางแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ มาลุ้นกันมื้อแลง ถ้าเผื่อพี่น้องโชคหมานกันเนาะค่ะ มาติดตามกันไปมื้อแลง โค้งสุดท้ายค่ะ จ้า นี่จะเป็นแนวทางของลาวพัฒนาเนาะค่ะ แนวทางของเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะพี่น้อง วันนี้วันศุกร์ที่ 10 เนาะ เจอกันเหมือนเดิม ลาวพัฒนาออกมื้อแลง 2 ทุ่มค่ะ เลขล็อกกิ๊กค่ะ ล็อกกิ๊ก เบิ่งประวัติเพิ่นวันที่ 3 เนาะ เจ๊ตาเอาประวัติอันเริ่มแต่วันที่ 3 เนาะค่ะ เดือนมกราคม เดือนมกราคือปีใหม่เนาะ เป็นเดือนเริ่มเดือนแรก เริ่มต้นของปี ปี 68 เนาะค่ะ 2568 เนาะ นี่ประวัติของเพิ่น ของล็อกกิ๊กเด้อค่ะ วันที่ 6 อันนี้วันที่ 8 ที่ผ่านมา ประวัติเพิ่นเข้าเต็มๆ เนาะค่ะ มันจะเริ่มแต่วันที่ 3 เนาะ ของล็อกกิ๊ก นี่ค่ะ วันที่ 3 วันที่ 6 วันที่ 8 เลขล็อกกิ๊ก หลุดวันที่ 3 เนาะ หลุดวันที่ 3 วันที่ 6 เข้าตัววิ่งตัวรูดอยู่ค่ะ เข้าตัววิ่ง 6 เนาะ วันที่ 8 เข้าไปเต็มๆ วิ่ง 4 กับ 74 เนาะ เลขล็อกกิ๊ก จั่งใดก็กราบขอบบุญขอบคุณล็อกกิ๊กเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ ตัวใหม่เพิ่นมาแล้วค่ะ มื้อนี้วันศุกร์ที่ 10 มกราเนาะ แนวทางของเลขล็อกกิ๊กค่ะ มาเบิ่งตัววิ่งตัวรูดใหม่ของเพิ่นค่ะ วันที่ 10 เลขล็อกกิ๊กลาวพัฒนาวิ่งรูดให้มา 0 กับ 1 สองตัวหกหาง 02 03 04 12 13 14 เบิ้ลก็จะมี 00 กับ 11 ค่ะ สามตัวสี่หาง 012 013 014 001 ตัววิ่งตัวรูดอย่าลืมเด้อค่ะพี่น้อง สายวิ่งสายรูดเนาะ ตัวเบิ้ลเพิ่นเลขล็อกกิ๊ก มื้อนี้จะไปไวแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง หลายๆ เซียนเนาะ เลขล็อกกิ๊กค่ะ แคปหน้าจอเนาะ ไปต่อเนาะค่ะ ไปต่อหลายเซียนอยู่ค่ะมื้อนี้ ซองสุวรรณ ซองสุวรรณเพิ่นไกลมาแล้วค่ะ มื้อนี้วันศุกร์ที่ 10 เนาะ ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง ประวัติของซองสุวรรณเนาะค่ะ วันที่ 8 ที่ผ่านมา วิ่งรูดเพิ่นเข้า 4 49 เต็มๆ ค่ะพี่น้อง ซองสุวรรณเนาะ เข้าไปเต็มๆ ค่ะ ประวัติเพิ่น นี่วันที่ 8 วันที่ 8 ประวัติซองสุวรรณ นี่จะเป็นวันที่ 3 เข้าไปตัววิ่งรูด เข้าไป 5 เนาะค่ะ แล้วก็วันที่ 6 เข้าไปวิ่งรูด 4 กับ 6 เนาะค่ะ ประวัติเริ่มต้นเดือนใหม่ ปีใหม่ค่ะ สามงวด สามงวดเนาะ ที่เจ๊ตาเอามาให้เบิ่งประวัติเพิ่น นี่ค่ะ มาดูตัวใหม่ของซองสุวรรณ กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ซองสุวรรณลาวพัฒนาวิ่งรูด ให้มาแล้วค่ะ วิ่งรูด 8 กับ 0 สองตัวหกหาง 84 85 86 04 05 06 ค่ะ สามตัวสี่หาง 804 805 806 880 ค่ะ สายวิ่งสายรูดจะลืมเด้อ ตัวเน้นตัวเจาะค่ะพี่น้อง เจ๊ตามีแต่จะลืมบอกอันตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นตัวนี้เนาะ โอ้ย ขอโทษขออภัย ตัวเน้นตัวเจาะ 84 04 86 กับ 06 ค่ะ เลขสามตัวเพิ่นก็จะ 084 นะ 084 ว่าซั่น โอ้ย 804 806 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะของซองสุวรรณเนาะ ต่อไปค่ะ ต่อไป มาเบิ่งของเซียนหนุ่มค่ะ ต่อไปจะเป็นของเซียนหนุ่มเนาะค่ะ ประวัติเพิ่นตั้งแต่วันที่ 3 ก็เอามาให้เบิ่งอยู่ค่ะ อันนี้วันที่ 8 เพิ่นเข้าไป ตัววิ่งตัวเดียวเนาะ 4 เลขออก 49 วันที่ 8 แล้วก็วันที่ 6 หลุดไปเนาะค่ะ เซียนหนุ่มวันที่ 6 แล้วก็จะมีวันที่ 3 เนาะค่ะ ก็หลุดเนาะ บ่เป็นหยังค่ะ เอาใหม่ ไปต่อใหม่ เลขทุกตัวก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้อง เอามาเป็นเพื่อแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขหลุดเลขบ่เข้า กราบขอโทษขออภัยเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ ของเซียนหนุ่มเพิ่นก็อย่าลืมตัววิ่งตัวรูด สายวิ่งเนาะค่ะ ของเซียนหนุ่มเพิ่น อย่าลืมเด้อเอฟซี ของเซียนหนุ่ม อันนี้ประวัติเพิ่นค่ะ วันที่ 3 มาเบิ่งตัวใหม่เพิ่นค่ะ ตัวใหม่มาใหม่วันนี้ไปใหม่เนาะค่ะ ลาวพัฒนาวิ่งรูด เซียนหนุ่มให้มา 0 กับ 1 สองตัวหกหาง 07 08 09 17 18 19 เบิ้ลก็จะมี 00 กับ 11 ค่ะ สามตัวสี่หาง 01 017 018 019 001 ค่ะ วันที่ 10 เป็นมื้อแลงนี่เนาะค่ะ วันศุกร์ที่ 10 ตัวเน้นตัวเจาะ 07 09 19 เนาะค่ะ สามตัว ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่น 017 019 ค่ะ อย่าลืมเอฟซีแคปหน้าจอผู้ใดชอบของเซียนหนุ่มเนาะค่ะ ของเซียนหนุ่ม จัดไปพิจารณา เอาไว้เสี่ยงดวงมื้อแลง ลุ้นกันมื้อแลงต่อเนาะค่ะพี่น้อง เซียนหนุ่มเนาะ อย่าลืมอย่าพลาดกัน กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมทางช่องของเจ๊ตาเนาะ เอฟซีที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ เข้ามากดติดตามเนาะค่ะ เข้ามาคอมเมนต์ มาให้กำลังแรงใจของเจ๊ตาในช่องยูทูบเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นี่เจ๊ตาเอาของเลขมีที่มาเนาะค่ะ เลขมีที่มามาแล้วค่ะพี่น้อง เลขมีที่มา วันที่ 8 ประวัติเพิ่น นี่วันที่ 8 ที่ผ่านมา อันนี้จะเป็นวันที่ 6 นะคะ 6 เข้าไป วันที่ 3 เข้าไป 6 ค่ะ โอ้ย เว้าผิด วันที่ 6 เข้าไป 3 จังซี่ล่ะพี่น้อง ให้เบิ่งประวัติเป็นอุยุอาญะแหน่จักหน่อยเนาะ ได้ไปซื้ออันสมุดที่มาเรียบเรียงดีๆ พุ้นล่ะค่ะ อันนี้ก็ขออภัยหลายๆ บ่ทันได้เรียบร้อยเนาะ เอามาให้กันเบิ่ง บ่เรียบร้อยปานใด บ่ถูกใจ บ่ถูกมกถูกใจก็กราบขอโทษขออภัย อันนี้เลขเพิ่นหลุดไปค่ะ วันที่ 6 เนาะ ปีใหม่ ตั้งแต่ปีใหม่มาเนาะค่ะ อันนี้เป็นวันที่ 8 เพิ่นก็หลุด เพิ่นเข้าไปวันที่ 3 เนาะค่ะพี่น้อง เลขมีที่มาเนาะ เอฟซี เลขมีที่มาก็อย่าพลาดกัน มื้อนี้วันที่ 10 ค่ะ ได้มาแล้วเนาะ อันนี้ประวัติเพิ่น ประวัติก็เขียนบ่ทันได้เรียบร้อย ว่าเริ่มต้นใหม่ เจ๊ตาจะเขียนใหม่ให้เรียบร้อยกว่านี้ว่าซั่นพี่น้อง เรียบเรียงประวัติให้อันเป็นตาเบิ่งกว่านี้เนาะ ประวัติเลขของอันบรรดาเซียนๆ หลายๆ ท่านหลายๆ คน เอามาให้เบิ่งแต่ละเดือน แต่ว่าปีกายที่ผ่านมาเจ๊ตาสิบ่เอามาดอกค่ะพี่น้อง เจ๊ตาจะเริ่มเดือนมกรานะ ที่เว้าไว้เนาะ บ่ทันได้อันเริ่มอยู่ค่ะ เพราะว่าก็ติดธุระอยู่ มาดูเลขมีที่มาลาวพัฒนาวันที่ 10 วันนี้มื้อวันศุกร์เนาะค่ะ มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง มาเบิ่งของเลขมีที่มา วิ่งรูดเพิ่นให้มา 9 1 9 กับ 1 ค่ะ สองตัวหกหาง 95 15 96 16 97 17 เบิ้ลก็จะมี 99 กับ 11 ค่ะ สามตัวสี่หาง 915 916 917 991 ค่ะ สายวิ่งสายรูดอย่าลืม 9 กับ 1 เด้อค่ะ เลขมีที่มาของเพิ่นก็ถือว่าเดินดีอยู่เนาะค่ะ จั่งใดก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาเด้อค่ะ ที่เอามาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นค่ะ 95 15 97 17 ตัวเน้นเจาะสามตัวมีตัวเดียวค่ะ 915 อย่าลืมแคปหน้าจอค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม คันไผชอบคลิปนี้ก็ให้กำลังแรงใจกันไปเนาะพี่น้อง มาดูต่อไปค่ะ จะเป็นของมาดามคำนวณค่ะ มาดามคำนวณมาแล้ววันที่ 10 กราบขอบบุญขอบคุณมาดามคำนวณเด้อค่ะ ที่เอามาวางทางช่องของเจ๊ตา มาแล้วค่ะ ดาราคนสวย มาแล้วมาดามคำนวณ อันนี้ประวัติเพิ่นวันที่ 6 เนาะพี่น้อง อันนี้เป็นวันที่ 3 เนาะ วันที่ 3 ก็ต้องไปวันที่ 6 แล้วก็วันที่ 8 เลขเพิ่นก็หลุดอยู่ค่ะ บ่เป็นหยัง ไปต่อมื้อใหม่เนาะค่ะ เลขมีเข้ามีหลุด กราบขอโทษขออภัยแทนเอฟซี นี่วันที่ 8 ของมาดามคำนวณค่ะ ก็เป็นวันที่ 6 ก็เข้าตัวหนึ่ง เข้าไป 0 เนาะ ของมาดามคำนวณเนาะค่ะ เป็นบ่เรียบร้อยก็ขอโทษขออภัย มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นค่ะ ตัวใหม่มาใหม่แล้วของมาดามคำนวณวันนี้ ของมาดามคำนวณเพิ่นให้มาวิ่งรูด 5 กับ 7 สองตัวหกหาง 51 52 53 71 72 73 เบิ้ลก็จะมี 55 กับ 77 ค่ะ สามตัวสี่หาง 571 572 573 577 สายวิ่งสายรูดอย่าลืมเด้อค่ะ ของมาดามคำนวณ คนสวยใจดีของไทเฮาเนาะ <laughs> เอฟซีเพิ่นล้นหลามเด้อ <laughs> ให้กำลังแรงใจกันเนาะค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นก็อย่าลืมเด้อค่ะ ของมาดาม 51 71 53 73 สามตัวนี่ก็สองหางเด้อค่ะ เพิ่นเน้น 57 571 573 ค่ะ ของมาดามคำนวณ คนสวย ฝากไว้เนาะค่ะ พิจารณาแคปหน้าจอเด้อ ไผผ่านเข้ามาทางช่องของเจ๊ตาเนาะ ถ้าผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์เป็นกำลังแรงใจให้ช่องน้อยๆ แหน่เด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอทุกคนโชคดีมื้อแลงเด้อค่ะ มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนาไปลุ้นกัน ขอให้พี่น้องจงมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไสก็ปลอดภัย เดินทางไปให้มีโชค กลับมาให้มีชัยนะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ